นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีมะโรงวันนี้เป็นวันธรรมสวนะ เดินทางไหว้พระขอพรดีนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแสดสีเหลืองส้มสีหมากสุกสีโอรส สีโชคของวันนี้คือสีเหลืองอ่อนสีครีมสีขาวไข่มุกสีงาช้างทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศประจิมหรือทิศตะวันตกทิศอับโชคของวันนี้คือทิศบุรพาหรือทิศตะวันออกเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือบุษราคัมพลอยสีเหลืองส้ม หินสีส้มเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนคอรักคังและงองูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าทอถุงตอทหารทอธงและนอนหนู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่น เช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือบอยไม้ปอปลาผอพึ่งฝอฝาพอผ่านพอฟันพอสำเภาและโมม้าเลขมงคลวันนี้เลขห้าเลขหกและเลขสี่หมายเซตวันนี้ เสียงธรรมกล่าวไว้ว่า จุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ก็คือความโกรธ เมื่อเราโกรธสติปัญญาของเราก็จะเท่ากับศูนย์ เมื่อเราเอาชนะความโกรธได้การตัดสินใจ ย่อมถูกต้องขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ